ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบเอ็ด จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับข่าวแรกวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามงานวันฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือลานย่าโม นางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาร่วมประกอบพิธีรำบวงสรวงคุณย่าโมเนื่องในงานวันฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีซึ่งในทุกปีคณะครูจากศูนย์ เค สิบเอ็ด จะเข้าร่วมมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องทุกปีในปีนี้ก็อีกเช่นเคยคณะครูที่ร่วมรำได้กล่าวว่าการได้รำบวงสรวงถวายแด่คุณย่าโมคือการได้รับความเป็นสิริมงคลเปรียบเสมือนกับการรับพรจากคุณย่าโมในฐานะลูกหลานคนโคราชและลูกหลานที่พลัดถิ่นมาทำงานที่โคราชจึงรู้สึกมีความรักและเทิดทูนคุณย่าโมอย่างสุดซึ้ง
สวัสดีค่ะ
From Dan Guyen Pottery Villa by Chokchai District.
ดิฉัน นางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา
Please enjoy the show of the uniqueness, the Dan Guyen Historical Village.
สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา รู้สึกได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รำบวงสรวงงานย่าโมในครั้งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวแล้วก็ลูกๆเราชาวศูนย์การศึกษาพิเศษและบุคลากรครูทุกท่านนะคะทำให้พวกเรารู้สึกปลาบปลื้มใจและก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งค่ะปีนี้รำเป็นปีแรกค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะรำให้กับ คุณย่าโมในทุกๆปีค่ะมีความเชื่อว่าในการรำบวงสรวง ในครั้งนี้มีลูกหลานชาวย่าโมที่เป็นผู้หญิง
โดยเรียนคนดันเกวียนครับ
มารำในวันนี้ ทำให้เกิดสิริมงคลในชีวิตแล้วก็มีความสุขและก็ความเจริญใน การใช้ชีวิตแล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปทุกคนค่ะ
นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาเป็นประธานเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีหรืองานย่าโมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยบรรยากาศภายในพิธีเปิดงานได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยชาวจังหวัดนครราชสีมาจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนร่วมประกอบพิธีรำบวงสรวงถวายคุณย่าโมเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของคุณย่าโมซึ่งในปีนี้หญิงสาวผู้รำทุกคนสวมใส่ชุดไทยจักรีสีม่วงทองท้าวสุรนารีหรือย่าโมเป็นผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสาม ร้อยหกสิบเก้า คุณหญิงโมได้นำทัพชาวนครราชสีมาต่อสู้กับทหารลาวบริเวณทุ่งสำริดเมืองนครราชสีมาและสามารถกอบกู้เมืองนครราชสีมาได้สำเร็จพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโมขึ้นเป็นท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปีเป็นวันฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีครับ ข่าวถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการประชุมเพื่อขอความคิดเห็นจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องการย้ายข้าราชการครูครับ วันนี้ที่ห้องประชุมเสมาดรรังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมการประชุมขอความเห็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องการย้ายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูการย้ายกรณีปกติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่งโดยมีดรสุรศักดิ์ฉายขุนทศเป็นประธานการประชุมดรจุรารัตน์เพชรจันทึกผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อพิจารณาการยื่นคำขอร้องขอย้ายประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ LINE Meeting ครับ ข่าวถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการประชุมเพื่อเลื่อนเงินเดือนผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ วันนี้ที่ห้องประชุมเสมาผู้อำนวยการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการประเมินเลื่อนเงินเดือนผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่หนึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีนายนันทวัฒน์การจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นกรรมการและเลขานุการนางสุวิมลสอนชัยผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอำนาจเจริญและนางนิพาพรศักดิ์แสนผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นกรรมการเพื่อพิจารณาเลื่อนเงินเดือนผู้อำนวยการสถานศึกษาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ LINE Meeting ครับ ข่าวถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามโครงการอาชาบำบัดเพื่อพัฒนาเด็กพิเศษรุ่นที่หกครับ วันนี้ผู้อำนวยการมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัยบุราณรมผู้ช่วยผู้อำนวยการนำคณะครูทีมนักสหวิชาชีพบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมโครงการอาชาบำบัดพัฒนาเด็กพิเศษรุ่นที่หกโดยความร่วมมือระหว่างกองพันทหารม้าที่แปดกองพลทหารราบที่สามกองทัพภาคที่สองร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาและโรงพยาบาลค่ายสุรนารีกลุ่มที่หนึ่งครั้งที่สี่โดยการทำการฝึกกิจกรรมอาชาบำบัดประกอบด้วยกิจกรรมกายบริหารอบอุ่นร่างกายกิจกรรมสร้างความคุ้นเคยกับม้ากิจกรรมบนหลังม้าสามฐานได้แก่ฐานที่หนึ่งห่วงหันษาฐานที่สองไม้หนีบวิเศษและฐานที่สามบัตรภาพน่ารู้กิจกรรมผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนหลังม้าและการสรุปการปฏิบัติกิจกรรมภาพรวมนักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้โดยมีผู้ช่วยเหลือแต่บางคนก็ยังมีอาการกลัวและต่อต้านในการฝึกแต่ก็สามารถปฏิบัติกิจกรรมตามตารางฝึกได้โดยมีคณะครูฝึกชมรมขี่ม้าค่ายสุรนารีและทีมนักสหวิชาชีพครูอาชาบำบัดของศูนย์ เค สิบเอ็ด ร่วมเป็นวิทยากรการฝึกอาชาบำบัดณกองพันทหารม้าที่แปดกองพลทหารราบที่สามกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีครับ ข่าวถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการประชุมผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษครับ วันนี้ที่ห้องประชุมเสมาผู้อำนวยการร่วมการประชุมผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ โดยมีนางภัทริยวรรณพันน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นประธานการประชุม เพื่อรับฟังแนวนโยบายเกี่ยวกับแนวทางการจัดการเรียนรวม โดยการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ครับค่ะถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการเป็นวิทยากร การอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ครับ วันนี้นายกิติศักดิ์หงบัวภารองผู้อำนวยการนางสาวกาญจนาศรีแสงเทียนหัวหน้าหน่วยบริการพิมายและนายอินทรินทร์หงบัวภาพนักงานราชการหน่วยบริการพิมายเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี เพื่อขอรับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาโดยมีนายบุญธรรมยมนัทรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมนางวัชรีค้าขายผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์เข้าร่วมการอบรมการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรผู้คัดกรองคนพิการทางการศึกษาโดยการบรรยายเรื่องโครงสร้างซีดบรรยายเรื่องการประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องกำหนดและประเภทหลักเกณฑ์ของคนพิการทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีความพิการ เก้า ประเภทความพิการทางการศึกษาการใช้แบบคัดกรองความพิการทางการศึกษาจัดโดยโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมายหกร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดณห้องประชุมโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมายหกครับ ข่าวถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการเข้าร่วมประชุมพหุภาคีครับ วันนี้นางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมเวทีหารือพหุภาคีเรื่องผลการสำรวจความคืบหน้า เอส ดี จี เอส ของ สิบห้า จังหวัดนำร่องณห้องประชุมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธชั้นสามศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาครับ ใจดีรอบรั้ววันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเราครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคุณวนัสวรรณปรุงโพและคณะสนับสนุนอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษพร้อมกล่าวให้กำลังใจครูและผู้ปกครองในการพัฒนานักเรียนโดยมีครูปัทมาสุภลักษณ์เป็นตัวแทนมอบใบอนุโมทนาบัตรจากนั้นคณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนร่วมร้องเพลงขอบคุณจากใจเพื่อแสดงความขอบคุณณโรงอาหารครับหมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่าตอดตอดแปลว่าต่อยหรือกัดเช่นระวังแตนตอดเด้อแปลว่าระวังแตนต่อยนะเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น้องเป็นสาวโคราชผิวบ่ ใสบอกขาวสะอาดบ่บาดตาของพี่ชาย พี่ชาย แต่ในใจของน้องขาวพองเป็นยองยาเอลองมาคบและจะติดใจที่เชื่อไหมเพราะคนงาม คนงาม ถามใครก็ได้ว่าน้ำใจไทยโคราชมันช่างใสสะอาดถ้าใครพาที่เสียใจ เสียใจ เส้นทางรักจะยาวมันสายเส้นมีสาวโคราชคนนี้มีรักเดียวให้เชื่อใจ
ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการโชคชัย วันนี้จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วาดภาพสีอะคริลิก เด็กๆจะวาดภาพอะไรกันบ้าง เป็นยังไง สนุกมากแค่ไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มวาดภาพกัน คุณครูจะแนะนำวิธีการทำ อุปกรณ์ในการทำ พร้อมอธิบายวิธีการทำที่ถูกต้อง และถามคำถามเกี่ยวกับรูปภาพตัวอย่างที่เด็กๆเห็น เพื่อเป็นการบูรณาการทักษะอื่นๆร่วมด้วย เพื่อจะได้ให้เด็กๆฝึกออกเสียง ฝึกพูดในสิ่งที่เขาเห็นได้อย่างถูกต้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลงานเด็กๆของเราในวันนี้ สวยกันทุกชิ้นเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไร อย่าลืมติดตามหน่วยบริการโชคชัยของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล